สวัสดีค่ะ พบกับเอลิโอแล้วก็พี่ซินอีกแล้วนะคะ กับเกม พับจี ค่ะ วันนี้มาไวไปไวนะคะ เริ่มกันเลยค่ะ สำหรับวันนี้พี่ซินรู้สึกเป็นยังไงบ้างคะ
ก็สบายดีนะครับ
อย่างนั้นเหรอคะเอาล่ะค่ะ เห็นว่าพื้นที่ที่จะปังผ่านเนี่ยก็คือเป็นฐานทัพนะเนี่ย พี่ซินจะลงตรงไหนคะ ตอนนี้พี่ซินเริ่มกระโดดร่มลงมาแล้วนะคะ ลงแถวฐานทัพเลยเหรอคะเนี่ย เสี่ยงมากเลยนะที่จะเจอตีนนะ ตอนนี้พี่ซินลงถึงพื้นแล้วค่ะ แต่ว่าไม่ได้ลงที่ฐานทัพโดยตรง แต่ว่าลงในหมู่บ้านข้างๆฐานทัพนะคะ ถ้าเป็นแบบนี้เนี่ยน่าจะหาของรอบๆตัวหรือ supply ได้ง่ายกว่า แต่จะเจอหรือเปล่านะสิอ๋อแต่อ่า ตอนนี้เจอปืน เอฟ สิบหก เรียบร้อยแล้วค่ะ นั่นก็แปลว่าเราสบายแฮแล้วค่ะ เพราะคือการลงจุดไหนก็ตามเนี่ยจะวัดกันทีเดียวเลยนะคะ ว่าใครได้อาวุธก่อนนะคะ ถ้าไม่ได้อาวุธก่อนนี่ก็คือว่างานหยาบเลยล่ะค่ะ ตอนนี้คือได้อุปกรณ์แต่งปืนแล้วก็ได้เสื้อเกราะมาแล้วนะคะ ขาดแค่หมวกแค่นั้นเองละค่ะ ตอนนี้ก็คือว่ามีบ้านสี่หลังให้ฟาร์มเลยนะคะ เป็นของเราคนเดียวเลยค่ะ ไม่รู้ว่าพี่ซินไปซื้อโฉนดมาหรือเปล่านะคะ ถึงไม่บิน ถึงไม่มีใครเข้ามายุ่งในพื้นที่นี้นะคะ ประมาณว่าเป็นพื้นที่ส่วนบุคคลห้ามบุกรุกหรือเปล่าคะเนี่ย ตอนนี้ไม่เจอใครเลยค่ะ นี่แปลว่าคนส่วนใหญ่ไปอยู่ไหนกันคะ หรือว่าเขาอยู่ในฐานทัพทหารกันหมดเลย รถคันนี้เป็นยังไงบ้างอะพี่ซิน ข้างหน้าค่ะมีรถค่ะ ข้างหน้าค่ะมีรถค่ะ เป็นรถอีกคันหนึ่งที่จอดอยู่นะคะ อยู่ๆพี่ซินก็ลงค่ะ มีรถสองคันจอดอยู่ค่ะ แปลว่าต้องมีคนหรือเปล่าเนี่ย พี่ซินเริ่มเช็คแล้วนะคะ ว่ามีคนหรือเปล่านะคะ การที่มีรถสองคันจอดอยู่ เจอคนจริงๆค่ะ หลบฉากเข้าไปแล้วค่ะ อยู่ในมุมอับค่ะ พี่ซินจะเข้าไปล้วงนะคะ ตอนนี้คือพี่ซินไม่มีหมวกกันน็อกนะคะ คือถ้าเกิดว่าไม่มีเนี่ย เวลาโดนยิงหัวจะโดน damage แรง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ อาจจะเสียชีวิตได้เลยก็ได้ ตอนนี้พี่ซินค่อยๆย่องเข้าไปค่ะ เพื่อที่จะไปเก็บเป้าหมายค่ะ เป้าหมาย เป้าหมายไม่อยู่หลังกำแพงค่ะ หายไปแล้วค่ะ หายไปไหนแล้วคะเนี่ย หรือแปลว่าอีกฝ่ายน่าจะเห็นตัวเราก่อนนะคะ อันตรายแล้วค่ะ เจอคนค่ะ นั่นไงคะ อยู่ตรงนั้นแหละค่ะ พี่ซินเปิดฉากยิงก่อนเลยค่ะ ยิงก่อนได้เปรียบค่ะ อีกฝ่ายโผล่มายิงค่ะ พี่ซินเปลี่ยนปืนค่ะ เรียบร้อยค่ะ เก็บอีกฝ่ายได้ด้วยปืนกลเบานะคะ ว่าแต่ทำไมถึงเปลี่ยนปืนล่ะคะ อยู่ๆก็
ครับ เพราะว่าปืน เอ็ม สิบหก นะครับ มันเหลือ สิบห้า นัดเนี่ย มันใกล้จะหมดแล้วแหละ แล้วถ้าเรายิงกราดโดยไม่ระมัดระวังเนี่ย อีกฝ่ายจะยังไม่ตายทันทีที่เรากระสุนหมดแม็กนะครับ ผมเลยเปลี่ยนปืนเพื่อกันเหนียวเอาไว้ก่อนนะครับ
นั่นแหละค่ะคือเหตุผลนะคะ แต่ก็ต้องบอกเลยนะคะว่าเมื่อกี้ยิงแลกกันเลยนะคะ เพราะว่าถ้าเปลี่ยนอาวุธช้านิดเดียวเนี่ยคือพี่ซินจะโดนยิงเลยนะคะ ตอนนี้พี่ซินกำลังเช็คหัวมุมต่างๆนะว่ามีคนแอบซุ่มอยู่หรือเปล่าว่าน่าจะมีมากกว่าหนึ่งคนนะ แต่ดูท่าทางว่าจะปลอดภัยนะ หรือเปล่านะ ตอนนี้พี่ซินก็คือมาเก็บของเป้าหมายแล้วนะคะ โอ้โห ตอนนี้ได้หมวกมาคืนแล้วล่ะค่ะ แล้วก็ได้ปืนแล้วก็ได้กระสุนมาเพิ่มแล้ว อืม ตอนนี้พี่ซินกำลังรักษาแผลใจอยู่นะคะ พี่ซินขึ้นมาอยู่บนบ้านนะคะ เพื่อจะสอดส่องลาดราวนะคะ เพราะว่ามีรถจอดอยู่สองคัน ก็เป็นไปได้ว่าอาจจะมีคนอยู่แถวๆนี้อีกคนนึง แต่ยังหาตัวไม่เจอ ตอนนี้พี่ซินก็พยายามเติม buff รัวๆค่ะ เพราะว่าสูญเสียเลือดที่เสียไปนะคะ ดื่มเกลือแร่แล้วทำให้เลือดเราเพิ่ม เป็นตรรกะที่แปลกดีนะคะสำหรับเกมแบบนี้ ก็ยัง เอ๊ะเดี๋ยวก่อนนะคะ เสียงรถค่ะ เสียงรถค่ะ เสียงรถมาจากทางไหน เจอแล้วค่ะ รถค่ะ รถ เอ ที วี ค่ะ รถ รถ เอ็ม ที วี ค่ะ วิ่งมาค่ะ พี่ซินอยู่ในมุมอับค่ะ ยิงไม่ได้ค่ะ พี่ซินจะโผล่ไปยิงเลยไหมคะ มีเสียงคนอีกค่ะ มีคนสองคนนะคะ อยู่ในพื้นที่นี้ อีกฝ่ายหนึ่งกำลังเดินอยู่ฝั่งนั้น แล้วก็มีรถกำลังขับวนไปวนมาอยู่รอบๆนี้ เสียงปืนดังขึ้นแล้วค่ะ แปลว่าอีกฝ่ายกำลังเริ่มปะทะกันแล้วค่ะ ตอนนี้พี่ซินกำลังหานะคะว่าเสียงปืนเนี่ยมาจากไหนนะคะ แล้วมีกันอยู่กี่คนและอยู่ตำแหน่งไหนกันบ้าง ตอนนี้เราอยู่บนชั้นบนเนี่ยถือว่าเสียเปรียบมากนะคะ ในเมื่อหาตัวของอีกฝ่ายไม่เจอ แล้วก็ดูท่าทางรอบข้างภายนอกจะไม่มีคนมามาเติมนะคะ ตอนนี้พี่ซินตัดสินใจทำอะไรต่อไปคะ พี่ซินจะซุ่มอยู่ไหมคะ พี่ซินกระโดดลงมาแล้วค่ะ พี่ซินเจอคนเลยค่ะ โดดมาเจอคนเลยค่ะ อีกฝ่ายยังสนใจประตูค่ะ พี่ซินยิง อีกฝ่ายกระโดดหลบปืนค่ะ โอ้โห โอ้โห ยิงเข้าหัวค่ะ อีกฝ่ายยิงยิงยิง โอ้ยิง ยิงเก็บได้สามศพแล้วค่ะ ตอนนี้ศพที่สองนะคะ โอ้โห ขอรีบภาพ ขออธิบายภาพกีฬามันๆเมื่อกี้นะคะ อีกฝ่ายกระโดดหลบเอาวิธีกระสุนของพี่ซินทำให้พี่ซินยิงไม่โดนนะคะ ก็เลยเปิดโอกาสให้โดนยิง จากนั้นนะคะ อีกฝ่าย จากนั้นมีผู้เล่นคนที่สามนะคะ เข้ามาเติมข้างหลัง แล้วก็ยิงอีกคนหนึ่งให้นะคะทำให้เราสามารถเก็บคิวที่สองได้ แล้วเราก็หันปืนไปเก็บคิวที่สามในทันทีเลยค่ะ คือต้องบอกเลยว่าเมื่อกี้เป็นจังหวะโชคดีมากๆเลยนะคะ ไม่อย่างนั้นคือเราจบเหตุเลยล่ะค่ะ รางวัลของชัยชนะในครั้งนี้นั่นก็คือได้รถยนต์คันใหม่มานะคะ เมื่อกี้บอกเลยนะคะว่าพี่ซินดุมากเลยนะคะ ต้องใช้คำว่าดุแบบดุสังหารเลยล่ะค่ะ ตอนนี้พี่ซินตั้งใจว่าจะไม่ได้เข้าไปในพื้นที่ของฐานทัพแล้วนะคะ แต่จะไปพื้นที่เกาะหลักมากกว่า เพราะว่าโซนสีฟ้าเริ่มบีบเข้ามาแล้วเนี่ย อีกไม่นานนะคะ โซนพื้นที่ทางทหารเนี่ยก็จะถูกบีบไปด้วย จะทำให้เราเสียเวลาไปเปล่าๆ พี่ซินก็เลยจะต้องเข้าไปในพื้นที่กลางวงมากกว่านะคะ ตอนนี้ก็คือใกล้ถึงสะพานที่จะเป็นจุดดักซุ่มโดยปกติของที่นี่อยู่แล้วนะคะ สถานการณ์ณตอนนี้ก็คือว่าฝนตกแล้วก็มีหมอกลงนะคะเนี่ย ทัศนวิสัยข้างหน้าเนี่ยก็ค่อนข้างมองค่อนข้างลำบากพอสมควรเลย ว่างๆเราไปนั่งรถเล่นด้วยกันไหมคะพี่ซิน
ก็ดีเหมือนกันนะครับ
อ่ะเจอคนค่ะ เอ้าพี่ซินกระโดดลงมาทำไมคะ มีรถคันหนึ่งขับมาค่ะ พี่ซินเผลอกระโดดในระหว่างที่รถกำลังวิ่งอยู่ค่ะ เสียเลือดจนเกือบตายค่ะ ตอนนี้สถานการณ์ย่ำแย่มากแล้วนะคะ พี่ซินกดปุ่มผิดหรือเปล่าคะเนี่ย
ผมกดปุ่มผิดครับ
แย่แล้วค่ะ แย่แล้วค่ะ อีกฝ่ายค่ะ ได้อยู่ในมุมชัยภูมิที่ได้เปรียบด้วย พี่ซินขับรถหนีค่ะ อีกฝ่ายยิงตามค่ะ ยิงตามค่ะ ยิงตามค่ะ โอ้โห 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 พี่ซิน พี่ซินจะรอดไหมคะเนี่ย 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 พี่ซินคะ เอายังไงต่อคะเนี่ย พี่ซินหลบเข้ามุมค่ะ โอ้โห นี่ถ้าไม่ได้รักษาก่อนหน้านี้นะคะโดนยิงตายคารถแล้วล่ะค่ะพี่ซินเอาอุปกรณ์รักษาสำรองนะคะมาค่ะอีกฝ่ายมาเก็บงานค่ะยิงสู้ค่ะโอ้โหดีนะคะกระสุนเข้าหัวนะคะไม่อย่างนั้นเนี่ยไม่รอดแล้วนะคะเนี่ยเรียบร้อยค่ะเป็น lucky shot เข้าไปอีกนัดหนึ่งนะคะ คือต้องยอมรับจริงๆนะคะว่าพี่ซินตัดสินใจถูกแล้วล่ะค่ะที่พอตัวเองเสียเลือดปั๊บเนี่ยรักษาตัวเองก่อนแล้วรีบขับรถออกมาเพื่อหลบในพื้นที่ตรงนี้เนี่ยเพื่อไม่ให้อีกฝ่ายนะยิงสู้นะคะเพราะอีกฝ่ายอยู่บนภูเขาเนี่ยเราอะสู้ลำบากอยู่แล้วนะคะเราจะมองเห็นแค่ครึ่งตัวแต่อีกฝ่ายมองเห็นเราเต็มตัวแล้วก็ยิงผ่านหลังของรถมาได้เลยล่ะค่ะ เราเจอ airdrop แล้วนะคะพี่ซินตัดสินใจว่าจะไปหา airdrop นะคะตอนนี้ก็คือสถานการณ์เนี่ยแม้ว่าเราจะมีอุปกรณ์ชุดเกราะเลเวลสองนะคะแต่มันไม่พอสำหรับในการอยู่ในช่วง late game เราจะต้องมีอุปกรณ์เลเวลสามก่อนนะคะการที่หาอุปกรณ์เลเวลสามยังไม่ได้นะตอนนี้อาจจะทำให้เราย่ำแย่เอาได้นะคะ ตอนนี้พี่ซินก็เลยกำหนดจุด waypoint แล้วก็จะไปยังพื้นที่ที่มีการ drop airdrop นั่นเองค่ะ พี่ซินใช้โชคช่วยไปหลายครั้งมากเลยนะคะในคลิปนี้นะคะก็อยากรู้เหมือนกันนะคะว่าจะโชคดีไปได้ตลอดหรือเปล่านะคะจนจบคลิปนี้อ่าตอนนี้มาถึงจุด airdrop แล้วค่ะมีควันสัญญาณพวยพุ่งขึ้นมาแต่ว่าพี่ซินจะไม่ลงไปเช็คของในทันทีนะคะ อาจจะมีคนซุ่มอยู่มีรถจอดอยู่ค่ะเป็น เอ็ม ที วี จอดอยู่นะคะมีคนซุ่มอยู่แถวนี้ค่ะแต่แปลกค่ะมีรถจอดอยู่แต่ไม่เจอคน แปลว่าอีกฝ่ายน่าจะไปซุ่มอยู่แถวนี้เพื่อหลักรอเป็นจุด waypoint ให้เราเนี่ยขึ้นไปขโมยรถแล้วก็ขึ้นไปเอาของนะคะหรือไม่แน่อาจจะเป็นอย่างอื่นก็ได้ตอนนี้พี่ซินน่ะขับวนได้สักพักหนึ่งแล้วค่ะไม่เจอคนยิงสวนมาค่ะอันตรายแล้วค่ะแปลว่าอีกฝ่ายน่าจะซุ่มอยู่ไกลๆนี่แหละค่ะแต่เรายังหาจุดตำแหน่งไม่เจอ พี่ซินเอายังไงต่อคะ
ถ้าเป็นในสถานการณ์อย่างนี้นะครับผมจะใช้วิธีการก็คือว่าดูรอบๆให้แน่ใจก่อนแล้วก็หาที่กำบังนะครับ แล้วที่กำบังเนี่ยจะต้องเป็นที่ที่สามารถมองในทุกๆมุมได้นะครับผมยิ่งมองได้ไกลยิ่งดีนะครับผมอย่างบ้านหลังนี้เป็นต้น เพราะว่าเราก็จะได้รู้ด้วยนะครับผมว่ามีศัตรูเข้ามาในบ้านหรือเปล่าถ้าเกิดว่าเขาจะมาจัดการกับเราแล้วก็เราก็จะเห็นจากระยะไกลๆได้ด้วยเหมือนกันนะครับแล้วก็ได้มุมยิงที่ได้เปรียบด้วยครับผม
นั่นแหละค่ะคือเหตุผลของพี่ซินนะคะตอนนี้พี่ซินนะคะเข้ามาในพื้นที่แล้วค่ะกำลังมองดูอยู่นะคะว่ามันมาจากบ้านหลังไหนหรือเปล่าพยายามส่องดูตามหน้าต่างนะคะเพราะว่าอาจจะมีศพคนที่สองที่เป็นเป้าหมายอยู่ก็ได้ที่เราไม่รู้นะคะว่าเป็นรถของใครที่แน่ๆก็คือว่าไม่รู้เหมือนกันนะคะว่ามีกันอยู่กี่คน คือมันเป็นอิสระมากเลยค่ะจะใช้ทำยังไงก็ได้นะจะใช้เป็นจุดในการดักซุ่มดักดักซุ่มจัดการคนก็ได้หรือจะใช้เป็นจุดที่เราเอาของแล้วก็รีบไปก็ได้มันทำได้หมดแล้วล่ะค่ะขึ้นอยู่กับการอ่านสถานการณ์ของเรา เอาไงต่อครับพี่ซิน พี่ซินยิงปืนขึ้นมาค่ะ ยิงใส่อะไรคะ
ผมยิงล่อออกมาครับผม ผมจะดูครับผมว่าจะมีใครหลงกลผมหรือเปล่านะครับ
ยิงล่อเหรอคะ คือเป็นการเปิดเผยตัวเองนะคะ เพื่อท้าทายให้อีกฝ่ายเข้ามา แต่จะมีคนมีเสียงระเบิดดังขึ้นมาค่ะ มาจากไหนคะเนี่ย จากข้างหลังนะคะ แปลกๆแล้วค่ะ มีรถเข้ามาจริงๆค่ะ แปลว่าอีกฝ่ายซุ่มอยู่จริงๆด้วยนะคะ เข้ามาแล้วค่ะ พี่ซินยิงสู้ค่ะ พี่ซินยิงใส่เปิดก่อนค่ะ อีกฝ่ายก็ยิงสวนสู้มานะคะ แต่ได้เห็นไหมคะ เราอยู่ในมุมได้เปรียบค่ะ เพราะว่าหลังคามันอยู่สูงกว่านะคะ ก็เลยทำให้ยิงโดนยาก พี่ซินนะคะปาระเบิดไล่ค่ะ ปาระเบิดไล่ไปแล้วนะคะ เป็นยังไงบ้างคะ เป็นยังไงบ้างคะ เรียบร้อยค่ะ เกิดอะไรขึ้นคะเนี่ย เกิดอะไรขึ้นคะเนี่ย เอ้า อีกฝ่ายก็ตายด้วยเหมือนกันนะคะ ชัดเจนแล้วค่ะ ต่างฝ่ายต่างปาระเบิดแลกกันนะคะ พี่ซินปาระเบิดโดยไม่กะเวลาแล้วโยนไป ในขณะที่อีกฝ่ายนี่กะเวลาก่อนแล้วก็โยนมาให้ระเบิดได้แบบแม่นๆพอดีนะคะ เป็นการแลกกันที่สมน้ำสมเนื้อค่ะ แม่แต่น่าเสียดายนะคะ ที่อันดับในครั้งนี้นะถือว่าอันดับไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะเนี่ย แต่ก็ถือว่าเป็นคลิปที่สนุกมากนะคะ ก็คือได้เห็นอะไรที่แบบว่านอกเหนือไปจากปกตินะคะ ค่ะสำหรับ episode นี้ก็ต้องขอบพระคุณมากนะคะ ที่รับชม และอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีนะคะ